มันมาจากการเติบโตด้วยความผิดหวังอาร์เซน่อล เชลซี แมนซิตี้ และโดยเฉพาะกับเชลซีครับที่เขาโดนคัดชื่อออก สิ่งที่กองหน้าทุกคนอยากจะมีกับการมีเพื่อนร่วมทีมแบบนี้ครับ เพราะไม่ว่าคุณจะขยับตัวไปทางไหน คุณจะมีโอกาสได้ฟุตบอลเสมอ และในจังหวะที่คุณโดนรุมล้อมครับ โดนเข้ามาบีบ โดนเข้ามาแย่งจากคู่แข่ง ตัวของไมเคิล โอลิเซ่นั่นแหละครับ ก็จะเป็นทางเลือกโผล่เข้ามาช่วยในช่วงเวลาคับขันเสมอ มันจึงทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมา ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่หมายถึงการยกระดับเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาด้วย เขากลายเป็นเป้าหมายของหลากหลายทีมดัง และเขากลายเป็นนักเตะค่าตัว 60 ล้านปอนด์ครับที่ย้ายจากพาเลซไป FC Bayern Munich
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ช่องทาง Main Stand Thailand ของเราเหมือนเดิมครับ ขยับขึ้นมาแตะ 900,000 sub แล้ว อยากถึง 1 ล้าน sub เร็วๆนะครับ ใครเวียนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ มีหลากหลายการซื้อขายที่น่าสนใจครับ แล้วก็ถ้ามองไปที่บุนเดสลีกาครับ โดยเฉพาะทีมใหญ่อย่าง FC Bayern Munich มันมีอยู่ดีลนึงครับที่มันมีทั้งความแปลกประหลาดใจ และมีทั้งความไว้วางใจเกิดขึ้นนั่นคือดีลของไมเคิล โอลิเซ่ครับ ดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศส ที่บอกว่ามันแปลกประหลาดใจก็เพราะว่าเราต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซเป็นทีมที่อยู่ในระดับรองครับ ซึ่งน้อยครั้งครับที่จะก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่ในทีมระดับท็อปอย่าง FC Bayern Munich ซึ่งเป็นลีกจากต่างชาติด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับพาเลซเนี่ยซื้อโอลิเซ่มาในราคา 8.5 ล้านปอนด์แล้วก็ปล่อยให้บาเยิร์น 60 ล้านปอนด์ครับมันเป็นการก้าวกระโดดที่เราอาจจะจินตนาการไม่ถึงนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจริงแล้วครับ แม้กระทั่ง goal.com นะฮะ เว็บไซต์ชื่อดัง ยังยกย่องว่านี่คือดีลหนึ่งที่น่าสนใจ และอาจจะดีที่สุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ก่อนหน้านั้นเชื่อไหมครับว่า เด็กคนนี้เคยโดนเขี่ยทิ้งมาจาก 3 สโมสรยักษ์ใหญ่ ทั้งอาร์เซนอล เชลซี และแมนซิตี้ ซึ่งการโดนคัดชื่อทิ้งนั่นแหละครับ มันอาจจะเป็นจุดหล่อหลอมสำคัญครับที่ทำให้ไมเคิล โอลิเซ่นั้นยกระดับตัวเองขึ้นมาจากความผิดหวัง เรื่องราวของเขาเป็นอย่างไร ช่วงอะไรตรงไหนคือจุดเปลี่ยน ติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ แต่จริงๆแล้วโอลิเซ่นั้นเกิดและเติบโตที่กรุงลอนดอนครับ อยู่ในครอบครัวปานกลางครับ ไม่ได้ ย่ำแย่หรือแร้นแค้นขนาดนั้น ได้รับโอกาสในการพัฒนา ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว เขาเริ่มเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังเนี่ยกับสถาบันเอกชนแห่งหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Head at Yeading นะครับที่สำคัญคือมี connection ที่แข็งแรงมาก บรรดาแมวมองตัวแทนจากหลากหลายสโมสรในกรุงลอนดอนเนี่ยก็มักจะมาที่ยีดดิ้งเนี่ยแหละครับ เพื่อเช็คเพื่อดูของเพื่อดูซิว่ามีเด็กคนไหน ที่มันน่าสนใจบ้างและแน่นอนครับว่าความโดดเด่นของโอลิเซ่มันก็เริ่มต้นขึ้นครับ เขาอยู่กับที่ยิดดิ้งได้แค่ปีเดียวครับตอนนั้นเขาอายุประมาณ7ขวบก็ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลติดต่อเข้ามาเพื่อดึงเข้าสู่ศูนย์ฝึกเยาวชนในรุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกับบุกโยซาก้าเอมิลซิดโรไล่เลี่ยกันในชุดนั้นครับแต่เขาเล่นได้แค่ปีเดียวครับมันก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้เห็นน้ำเห็นเนื้อเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าโอกาสจากเชลซีมาถึงครับแล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันน่าปั้นเหลือเกินครับจึงยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจกว่าจากอาร์เซนอลให้กับไมเคิล โอลิเซ่ซึ่งเขาก็ตัดสินใจรับมันไว้และเขากลายเป็นนักเตะเยาวชนแถวหน้าเลยก็ได้ครับในรุ่นนั้นของเชลซีเขาอยู่กับเชลซีช่วงราวตรงนั้นเนี่ยเกือบ5 ปีได้ครับและถ้าลองย้อนกลับไปนะครับช่วงราวเดียวกันนั้นนะครับไมเคิล โอลิเซ่มีคู่ขาอีกหนึ่งคนครับในแคมป์เยาวชนเชลซีเจามามูเซียล่าครับขึ้นมาแบบใกล้ๆกันเลยครับลงเล่นพร้อมกันเป็นคู่หูดูโอเป็นเพื่อนซีกันเป็นตัวรุกที่มีความหลากหลายในแดนบนเหมือนกันมันจึงทำให้ตรงนั้นแหละครับเชลซีเริ่มมองเห็นศักยภาพโดยตรงของเขาเช่นเดียวกับจามามูเซียล่าแต่ระหว่างเด็กก้าวไปสู่เป็นวัยรุ่นแล้วก็เติบโตไปสู่การเป็นผู้ใหญ่บางครั้งมันมีปัจจัยหลากหลายมากๆครับเพราะพอเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆมาถึงสักอายุ14 ปีเนี่ยมันก็มีการคัดกรองอีกรอบหนึ่งว่าใครจะได้ไปต่อตรงนั้นแหละครับมันเป็นวินาทีน่าจะเป็นการอกหักในโลกของฟุตบอลครั้งใหญ่ของไมเคิล โอลิเซ่เพราะสุดท้ายแล้วเชลซีตัดสินใจคัดชื่อเขาออกครับบอกว่าเขายังไม่ดีพอในการเติบโตขึ้นไปเป็นนักเตะชุดใหญ่ซึ่งถ้าเทียบกับจามามูเซล่าไปเส้นทางนึงเลยครับเติบโตไปรุ่งโรจน์มากๆอะไรคือความแตกต่างในเส้นทางของสองคนนี้น่าสนใจครับปัญหาทั้งหมดมันถูกขมวดมาในเรื่องของแนวความคิดครับทัศนคติความเข้มข้นหรือการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจไล่ไปถึงสภาพร่างกายที่อาจจะโตช้ากว่าเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นๆมันมีการรายงานในเรื่องตรงนี้พอสมควรครับที่เห็นความแตกต่างขณะที่จามามูเซล่านั้นเป็นคนเปิดรับครับพร้อมเรียนรู้พร้อมแก้ไขมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างโค้ชพูดตักเตือนให้คำแนะนำอย่างไรหยิบจับเอามาแล้วก็ยกระดับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแต่กับไมเคิล โอลิเซ่ฝั่งตรงข้ามครับรับฟังแต่ไม่ได้มีปฏิกิริยาที่ดีขึ้นแต่อย่างใดเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ครับแต่ณเวลานั้นมันเหมือนขาดความเข้มข้นในเรื่องที่อยากจะยกระดับตัวเองขึ้นไปซึ่งบางครั้งมันก็วัดกันแค่ตรงนี้แหละครับและถ้ามองในแง่ของความเป็นธรรมที่สุดบางทีไมเคิล โอลิเซ่ก็อาจจะเป็นวัยรุ่นปกติธรรมดาคนหนึ่งครับที่แสดงออกมาด้วยการเล่นฟุตบอลสนุกสนานมีความสุขแต่ก็ดูแบบดูเรื่อยๆสบายๆเกินไปหรือเปล่าเพราะสิ่งที่ทีมฟุตบอลอาชีพต้องการมันอาจจะต้องเข้มข้นมากกว่านั้นคุณจะต้องแสดงออกในเรื่องของความมุ่งมั่นมากกว่านั้นซึ่งโอลิเซ่อาจจะยังมีไม่ถึงไล่ไปถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเหมือนไมเคิล โอลิเซ่อาจจะปิดรับอะไรบางอย่างซึ่งถ้าเทียบกับจอมามูเซล่านั้น friendly มากกว่าเปิดรับมากกว่าถ้ามองย้อนกลับไปบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของ เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับแต่เราก็อย่าลืมว่าอุตสาหกรรมในโลกของฟุตบอลในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันมันสูงมากครับมันสูงจนบางครั้งเราจินตนาการไม่ถึงต่อให้คุณเก่งระดับท็อปขนาดไหนคุณก็มีสิทธิ์ที่โดนคัดชื่อออกเพราะสุดท้ายแล้วสโมสรต้องมองปัจจัยรอบด้านครับเพราะมันคือการลงทุนก้อนใหญ่กับเด็กคนหนึ่งกว่าจะเติบโตขึ้นไป U14 U16 U19 ทีมสำรองทีมชุดใหญ่มันเป็นการลงทุนก้อนใหญ่มากๆจริงๆครับเม็ดเงินมหาศาลมากๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอะไรที่มันติดขัดแล้วมันแบบชวนเอ๊ะว่าเอ๊ะเด็กคนนี้มันจะดีพอจริงๆหรือเปล่าครบถ้วนรอบด้านจริงๆหรือเปล่าที่จะเติบโตขึ้นไปสู่ทีมอาชีพมันก็เป็นเครื่องหมายคำถามแล้วครับชอนคัลลันครับหนึ่งในทีมงานโค้ชทีมเยาวชนของเชลซีพูดถึงไมเคิล โอลิเซ่บอกว่าเป็นเด็กที่ตัวเล็กมากครับนักเตะตัวเล็กแบบนี้เนี่ยต้องเพิ่มในเรื่องของวิสัยทัศน์การเล่นเขาต้องเข้าใจจังหวะเกมการตัดสินใจเล่นให้มันถูกที่ถูกเวลาแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ character ของการเป็นยอดนักเตะคือไอ้ความแบบแสดงออกให้เห็นเนี่ยว่ามุ่งมั่นตั้งใจอะนะฮะบางครั้งกว่าที่คุณจะรู้ว่าเรื่องเหล่านี้มันสำคัญคุณต้องเจอไอ้วันที่แย่ๆแบบนี้แหละครับแล้วมันจะทำให้คุณออกเดินทางเพื่อฝ่าด่านทดสอบเพื่อพิสูจน์ตัวเองแน่นอนครับมันคือความผิดหวังก้อนใหญ่ในชีวิตของไมเคิล โอลิเซ่อย่าลืมว่ากับเด็กอายุประมาณนั้นครับ 14-15 เนี่ยบางครั้งมันก็เปราะบางครับแล้วบางครั้งมันเหมือนแบบโลกทั้งโลกมันถล่มลงมาเมื่อคุณถูกใครสักคนตัดสินว่าเฮ้ยเอ็งยังไม่ดีพอเอ็งยังไม่เก่งพอเจ็บปวดครับแต่ก็อย่างที่ชอนคัลแลนบอกแหละครับการเดินทางจะทำให้คุณเติบโตขึ้นโอลิเซ่ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ในช่วงสั้นๆครับประมาณเพียงแค่ปีเดียวซึ่งที่แมนซิตี้บรรยากาศโดยรอบหรือภาพใหญ่ๆไม่ได้แตกต่างกับเชลซีครับการแข่งขันเข้มข้นดุดันตั้งแต่ชุดเยาวชนจนไปถึงทีมชุดใหญ่ยิ่งเป็นช่วงที่แมนซิตี้นั้นลงทุนกับศูนย์ฝึกเยาวชนมากขึ้นครับคุณจะได้เห็นนักเตะเด็กๆระดับท็อปมากมายครับจากทั่วอังกฤษแม้กระทั่งจากทั่วโลกก็ตาม ไปรวมตัวอยู่ที่อะคาเดมี่ของแมนซิตี้เพราะฉะนั้นมันจึงยากเข้าไปอีกครับที่ไมเคิล โอลิเซ่นั้นจะแหวกว่ายแล้วก็โผล่ขึ้นมาเพราะการต่อสู้การแข่งขันมันสูงจริงๆและเป็นครั้งที่เขาต้องละทิ้งออกเดินทางเขาเซ็นสัญญาระยะสั้นกับแมนซิตี้ครับแค่ปีเดียวแล้วก็แยกย้ายผ่านมา3ทีมแล้วนะฮะทีมใหญ่จากอาร์เซน่อลเชลซีและแมนซิตี้คราวนี้แหละครับไอ้ความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการหล่อหลอมครับว่าสุดท้ายแล้วการเรียนรู้ที่ดีที่สุดบางทีมันอาจจะอยู่ในสนามจริงครับเพราะเขาได้รับประสบการณ์ตรงมาอยู่แล้วครับโดยเฉพาะทั้งที่อาร์เซนอลและแมนซิตี้กำแพงการก้าวข้ามไปสู่ทีมระดับสูงขึ้นหรือไปสู่ทีมอาชีพมันเป็นกำแพงที่แบบตั้งตระหง่านสูงลิบลิ่วครับซึ่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะทำได้จริงหรือเปล่าณเวลานั้นทางออกที่น่าสนใจก็คือลงสนามจริงครับลงสนามในการแข่งขันจริงๆเพื่อแสดงศักยภาพโดยรวมออกมาระหว่างรอยต่อตรงนั้นแหละครับ16ย่าง17เขาย้ายไปอยู่เรดดิ้งครับผู้คนที่เรดดิ้งแบบเซอร์ไพรส์มากแบบโอ้ได้เด็กดาวรุ่งแบบนี้มาได้ยังไงตัวท็อปหลากหลายความสามารถสูงซึ่งเขา ฝึกซ้อมอยู่ในทีมเยาวชนไม่ถึงปีครับก็ได้รับการเรียกตัวจากโคเซโกเมสในเวลานั้นเป็นกุนซือทีมชุดใหญ่ของเรดดิ้งเขาถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 17 ปีกับอีก 1 เดือนณเวลานั้นครับโคเซโกเมสบอกว่าเมื่อเห็นความสามารถของตัวเด็กคนนี้ผมก็หมดคำถามในเรื่องของอายุไปเลยไมเคิล โอลิเซ่แสดงให้เห็นพรสวรรค์นั่นแปลว่าเขาสมควรที่จะได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่และเมื่อวันนั้นมาถึงไมเคิลก็คว้าเอาไว้ได้แบบเต็มมือตอนนี้เขาจะเป็นสมาชิกในทีมของเราเขาจะซ้อมและไปแข่งขันกับทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวนั่นคือการกระโดดขึ้นสู่ทีมอาชีพอย่างจริงจังครับในทีมชุดใหญ่ปี 2019 แล้วเขาก็เริ่มโชว์เลยครับว่าในตัวนั้นมีของอะไรบ้างเขาคือตัวรุกยุคสมัยใหม่ครับหลากหลายเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งยืนตรงกลางกราบขวากราบซ้ายไล่ไปถึงขยับสูงไปยืนหน้าเป้าหรือเป็น false nine และบนเวทีแชมเปี้ยนชิพนะครับความหนักหน่วงมันก็อาจจะเป็นรองพรีเมียร์ลีกอยู่แต่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดของโอลิเซ่ครับที่ได้มาเล่นในลีกรองก่อนแล้วค่อยๆเบ่งบานขึ้นมาชื่อเสียงของเขาเริ่มถูกพูดถึงครับจนกระทั่งคริสตัลพาเลสนั่นแหละครับตาดีมือไวคว้าตัวไปร่วมทีมในราคา 8.5 ล้านปอนด์เท่านั้นเป็นการซื้อเพื่ออนาคตครับและเป็นการตัดสินใจของปาทริก เวียร่ากุนซือของพาเลสยุคสมัยนั้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเห็นภาพชัดเจนครับถ้าเรานึกภาพเด็กวัยรุ่นอายุ 14-15 ตอนอยู่เชลซีและโดนคัดชื่อทิ้งเพราะเป็นการถูกมองว่ายังไม่ค่อยมุ่งมั่นเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่สบายๆเกินไปแต่พอมาอยู่กับพาเลสครับสิ่งที่เห็นก็คือมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับเขากลายเป็นคนที่ซ้อมหนักมากพัฒนาในเรื่องของอาวุธหลักอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคการครองบอลการจ่ายบอลและการยิงประตูซิดไอโกอุนครับหนึ่งในทีมงานของปาทริก เวียร่าเนี่ยเล่าถึงเรื่องที่ช่วงแรกที่โอลิเซ่มาอยู่ทีมประมาณ2ปีแรกเขาบอกว่าโอลิเซ่จริงจังมากเป็นหนึ่งในคนที่ซ้อมหนักและก็ซ้อมได้ดีที่สุดเผลอๆอาจจะหนักไปทางเคร่งเครียดด้วยซ้ำไม่ค่อยมีรอยยิ้มไม่ค่อยพูดคุยอะไรมากนักแต่ซ้อมเต็มที่รับคำสั่งพยายามพัฒนาแก้ไขหลังจากซ้อมเสร็จก็ยังแบบพยายามพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมซ้อมยิงในช่วง session พิเศษระยะไกลระยะใกล้ซ้อมแบบเกือบทุกอย่างครับที่มันทำให้ตัวเขานั้นเติบโตขึ้นทักษะการครองบอลการเลี้ยงบอลหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเป็นการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆเมื่อคุณมีทักษะที่ดีแต่สุดท้ายแล้ว คุณทำอย่างไรที่จะได้ใช้ทักษะนั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องทำยังไงก็ได้ครับให้ตัวเองนั้นมีพื้นที่และมีเวลาไอกูนบอกว่าผมกับปาทริก เวียร่าเนี่ยเห็นตรงกันเสมอว่าเขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของพาเลสเขามีสิ่งที่ยอดนักเตะต้องมีทั้งเรื่องของสมาธิการอ่านเกมและสำคัญที่สุดก็คือการซ้อมหนักทุกๆครั้งโอลิเซ่ต้องการเป็นผู้ชนะและเกลียดความพ่ายแพ้ช่วงเวลาดอกไม้เบ่งบานเริ่มปรากฏให้เห็นครับในสีเสื้อของคริสตัลพาเลสเขาอาจจะมีช่วงปรับตัวบ้างเล็กน้อยครับกับการที่ย้ายมาเล่นบนพรีเมียร์ลีกใหม่ๆแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับเขาค่อยๆกลายเป็นตัวหลักมากขึ้นกลายเป็นตัวความหวังของทีมจากตอนแรกอาจจะมีจอร์แดนอายิวหรือวิลฟรีด ซาฮาครับที่ถือว่าเป็นโอ้โหขวัญใจหมายเลขหนึ่งของ The Eagles แต่โอลิเซ่ค่อยๆตรงนั้นแหละครับพัฒนายกระดับไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วความโดดเด่นมันก็ค่อยๆ ทำให้แฟนบอลได้เห็น เขามีระบบระเบียบมากขึ้น มีความมุ่งมั่นมากขึ้น แต่ก็ยังมีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเอง เข้าใจเกมสูงขึ้น ซึ่งถ้าหากเรามองไปที่แฟนบอลพาเลสอาจจะมีความหวือหวาครับจากวิลฟรีดซาฮาโอ้โห โอ้โห อะไรก็ว่ากันไป ได้บอลทีเลี้ยง ได้บอลทีสับขาหลอกนู่นนี่นั่น แต่ตัดกลับมาที่ไมเคิล โอลิเซ่เสถียรมากกว่านั้นครับ ชัวร์มากกว่านั้น เนียบมากกว่านั้น และด้วยคุณสมบัติตรงนี้แหละครับ มันจึงทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมา ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่หมายถึงการยกระดับเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาด้วย ซึ่งตรงนี้แหละคือเรื่องสำคัญ ชองฟิลิปมาเตต้าครับดาวซัลโวของพาเลสเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับโอ้โหฟอร์มดีมากยิงกระจุยกระจายเลย เขาบอกว่าหนึ่งในเคล็ดลับของเขาก็คือการมีไมเคิลโอลิเซ่อยู่ข้างหลังนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่กองหน้าทุกคนอยากจะมีกับการมีเพื่อนร่วมทีมแบบนี้ครับเพราะไม่ว่าคุณจะขยับตัวไปทางไหน คุณจะมีโอกาสได้ฟุตบอลเสมอ และในจังหวะที่คุณโดนรุมล้อมครับโดนเข้ามาบีบโดนเข้ามาแย่งจากคู่แข่ง ตัวของไมเคิลโอลิเซ่นั่นแหละครับก็จะเป็นทางเลือกโผล่เข้ามาช่วยในช่วงเวลาคับขันเสมอนั่นแหละครับมันทำให้ทีมเนี่ยเล่นบอลได้ง่าย ฝากผีฝากไข้ได้ และทำให้เขาได้รับโอกาสในการยิงประตูมากขึ้นจากการจ่ายของโอลิเซ่สิ่งที่ชองฟิลิปมาเตต้าเปิดเผย น่าจะเป็นคุณสมบัติก้อนใหญ่ๆเลยครับถ้าเราจะวัดให้เห็นในรูปธรรมว่าไมเคิลโอลิเซ่นั้นพัฒนาขึ้นมาได้อย่างไร เพราะสุดท้ายแล้วการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละครับสำคัญที่สุดในเรื่องของฟุตบอล สุดท้ายเขากลายเป็นตัวท็อปของพาเลสครับเขากลายเป็นเป้าหมายของหลากหลายทีมดัง และเขากลายเป็นนักเตะค่าตัว 60 ล้านปอนด์ครับที่ย้ายจากพาเลสไป FC บาเยิร์นมิวนิกไล่เลียงดูมันเป็นเส้นทางที่น่าสนใจครับถ้านับเฉพาะในทีมชุดใหญ่นะฮะจากเวทีแชมเปี้ยนชิพลีกรองครับกับเรดดิ้งก้าวเข้ามาสู่คริสตัลพาเลสซึ่งถือว่าอยู่ในทีมระดับกลางๆครับบนเวทีพรีเมียร์ลีกและคราวนี้กระโดดไปเลยครับสู่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบุนเดสลีกาบาเยิร์นมิวนิกเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อครับขนาดตัวเขาเองยังยอมรับเลยว่าเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่มันก็คือสิ่งที่ผมกำลังมองหาพอดี ผมมีความสุขมากที่ได้เล่นกับสโมสรยิ่งใหญ่แบบนี้ ซีซั่นใหม่เดินทางมาถึงตรงนี้ไมเคิลโอลิเซ่กลายเป็นนักเตะเสือใต้อันดับ 2 ครับ ที่มีส่วนร่วมในการยิงประตู ทั้งแอสซิสต์ทั้งทำประตู เป็นรองเพียงแค่แฮร์รี่เคนคนเดียวครับ ที่สำคัญคือเขาได้กลับมาเจอกับจามาล มูเซียล่าอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งในเพื่อนซี้ของเขาครับที่เคยเติบโตกันมาสมัยเป็นเด็กเยาวชนของเชลซีและความหลากหลาย ความเข้าใจกัน วิธีการเล่นลีลาต่างๆ ยืนอยู่คนละฝั่ง บางครั้งแฟนๆเสือใต้แอบนึกถึงคู่หูตำนานอย่างร็อบเบอรี่ครับอายันโรบเบนและฟรองก์ริเบรี่ที่ครั้งหนึ่งสร้างความยิ่งใหญ่มากครับให้กับทัพเสือใต้จากบาวาเรีย แน่นอนครับเป้าหมายตรงนั้นน่ะมันอีกยาวไกลครับถ้าเราคาดหวังกับไมเคิลโอลิเซ่และจามาล มูเซียล่าแต่สถานการณ์ณตรงนี้มันเป็นสัญญาณเชิงบวกครับและการเดินทางของเขาเอาเข้าจริงมันเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับมันมาจากการเติบโตด้วยความผิดหวังอาร์เซนอลเชลซีแมนซิตี้และโดยเฉพาะกับเชลซีครับที่เขาโดนคัดชื่อออก มันทำให้เด็กคนหนึ่งต้องเรียนรู้ครับว่าชีวิตจริงไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับและมันก็ทำให้วัยรุ่นคนหนึ่งต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักหน่วง ต่อให้ต้องเริ่มต้นในลีกรองอย่างแชมเปี้ยนชิพก็ตาม แต่นั้นอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเช่นกันครับเพราะทำให้เขานั้นได้พิสูจน์ครับได้ลงเล่นในสนามจริง แล้วก็ค่อยๆ เติบโตขึ้นมาจนถึงณปัจจุบันกับ FC บาเยิร์นมิวนิกซึ่งอย่างที่บอกนะครับทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่ถ้ามองการฝ่าฟันหรือการเติบโตอย่างต้องผลักดันตัวเองขึ้นมา ไมเคิล โอลิเซ่ก็ถือว่ามีหัวใจที่น่าติดตามครับอาจจะเป็นหนึ่งใน key man สำคัญของบาเยิร์นมิวนิกในยุคสมัยใหม่ซึ่งต้องรอครับรอพิสูจน์ในอนาคตว่าเขาจะไปถึงตรงจุดนั้นได้จริงหรือเปล่าเอามาฝากแฟนๆเสือใต้นะครับผมว่าเป็นหนึ่งเดียวที่อย่างที่บอกแล้วครับว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แต่เมื่อคุณ เห็นโอลิเซ่เติบโตขึ้นมาฟอร์มกับสโมสรหรือแม้กระทั่งฟอร์มกับทีมชาติฝรั่งเศส ในปารีสเกมจนมาถึงการติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วนะครับก็สามารถคาดหวังได้จริงๆครับคิดเห็นยังไงบ้างกับเด็กคนนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับขอบคุณอีกครั้งเหมือนเดิมนะครับกับการติดตามช่องทาง Main Stand Thailand ของเรานะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะฮะฝากสนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Main Stand Thailand นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ